ด่วนเปิดสำรองที่นั่งแล้ววันนี้กับ 2 หลักสูตรใหม่จากสถาบัน KASME 26 ตุลาคมพบกับหลักสูตร เคล็ดไม่ลับ รวมเทคนิคแก้ปัญหาภาษีเพิ่มรายได้ให้กิจการ วิทยากรอาจารย์อดิศักดิ์สืบประดิษฐ์ รหัสหลักสูตร 661006153000301 อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี CPA CPD นับชั่วโมงอื่นได้ 6 ชั่วโมง 27 ตุลาคม พบกับหลักสูตรการจัดการงานบัญชีด้านสินทรัพย์ วิทยากร ดร.สินชัย อรุณวุฒิพงศ์ รหัสหลักสูตร 661006153000401 อนุมัติโดยสภาวิชาชีพบัญชี CPA CPD นับชั่วโมงบัญชีได้ 6 ชั่วโมงครึ่ง และพบกันได้ในวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ โรงแรมสตาร์ จังหวัดระยอง จองที่นั่งด่วนมีจำนวนจำกัด พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษทันที สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์โทร 033650892 หรือ www.kasmethai.com
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พอดแคสต์จากสถาบัน KASME ประจำวันจันทร์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2566 วันนี้พบกันอีกครั้งกับดิฉันรพิดาจากสถาบัน KASME นะคะ กับเนื้อหาการอ่านในวันนี้จากบทการบรรยายส่วนหนึ่งจากงานสัมมนาของทางสถาบันค่ะ ในหัวข้อเรื่องใบกำกับภาษีกลไกสำคัญในระบบ VAT ความลับที่ต้องรู้ หรือ Tax Invoice: The Important Mechanism of the VAT System เขียนโดยอาจารย์ดำริดวงนภา โดยเนื้อหาในพอดแคสต์ชุดใบกำกับภาษีนี้เราจะแบ่งเป็น 3 episode ด้วยกันนะคะ มีเนื้อหาทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เจ้าของธุรกิจและผู้ประกอบการควรทราบเกี่ยวกับใบกำกับภาษีค่ะ EP ที่ 1 ประกอบด้วยหัวข้อเรื่องที่ 1 ถึง 3 เรื่องที่ 1 ภาษีมูลค่าเพิ่มจากใบกำกับภาษีซื้อ เรื่องที่ 2 กลไกสำคัญของใบกำกับภาษี เรื่องที่ 3 ใบกำกับภาษีเป็นหลักฐานที่สำคัญ EP ที่ 2 ประกอบด้วยหัวข้อเรื่องที่ 4 เรื่องที่ 4 การพิจารณาและการวิเคราะห์ใบกำกับภาษี EP ที่ 3 ประกอบด้วยหัวข้อเรื่องที่ 5 เรื่องที่ 5 ข้อควรทราบสำคัญเกี่ยวกับใบกำกับภาษี ในวันนี้จะขอนำเสนอเนื้อหาใน EP แรก เรื่องที่ 1 ถึง 3 หากพร้อมแล้วเรามารับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เรื่องที่ 1 ภาษีมูลค่าเพิ่มจากใบกำกับภาษีซื้อ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จากค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการที่คุณเห็นในใบกำกับภาษีซื้อที่คุณได้รับมาจำนวนเงินภาษีที่จ่ายไป สามารถขอคืนเงิน หรือนำไปเครดิตหักออกจากภาษีขายได้ ดังนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มจึงไม่ใช่รายจ่าย หรือต้นทุนของธุรกิจ แต่ถ้าผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มทำผิดหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของกฎหมาย ภาษีซื้อจะขอคืนไม่ได้ และจะนำไปหักเป็นค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ด้วย ต้นทุนค่าใช้จ่ายของธุรกิจก็จะมากขึ้น เรื่องที่ 2 กลไกสำคัญของใบกำกับภาษี ใบกำกับภาษีควบคุมหนี้ค่าภาษีที่คุณจะต้องจ่ายในแต่ละเดือน หนี้ค่าภาษีตัวนี้คือหนี้ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้น เนื่องจากในเดือนภาษีนั้นมียอดภาษีขายที่รวมจากใบกำกับภาษีขาย ดูได้ยอดสรุปจากรายงานภาษีขาย มีจำนวนมากกว่ายอดภาษีซื้อที่รวมมาจากใบกำกับภาษีซื้อ ซึ่งดูได้จากยอดสรุปจากรายงานภาษีซื้อ เมื่อนำภาษีขายหักออกด้วยภาษีซื้อ ยอดที่เหลืออยู่ก็คือหนี้ค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ผู้ประกอบการจะต้องนำไปจ่ายต่อกรมสรรพากร ใบกำกับภาษีควบคุมยอดเงินที่คุณมีสิทธิ์ขอคืนหรือขอเครดิตในแต่ละเดือน ในกรณีที่ยอดรวมภาษีซื้อจากใบกำกับภาษีซื้อ มากกว่ายอดรวมของภาษีขายจากใบกำกับภาษีขาย เมื่อนำมาหักออกจากกัน ยอดภาษีซื้อที่เหลืออยู่ก็คือ เงินที่ผู้ประกอบการมีสิทธิ์ได้คืน หรือจะนำไปใช้เครดิตเพื่อหักออกจากภาษีขายในเดือนภาษีถัดไปได้ เรื่องที่ 3 ใบกำกับภาษีเป็นหลักฐานที่สำคัญ ใบกำกับภาษีเป็นหลักฐานที่สำคัญมากของผู้ประกอบการ จึงต้องเก็บไว้เพื่อใช้สนับสนุนได้ว่าการซื้อขายเกิดขึ้นจริง และเพื่อไว้พิสูจน์ต่อเจ้าพนักงานถึงการรับจ่าย ปริมาณ มูลค่า และภาษีที่เกี่ยวข้อง บางครั้งการพิสูจน์ด้วยการจ่ายเงินจะทำไม่ได้ เพราะผู้ซื้ออาจยังไม่จ่ายชำระค่าสินค้าหรือบริการ บางกรณีถึงแม้จะพิสูจน์การจ่ายเงินได้ ว่าได้จ่ายชำระเงินไปแล้วจริง แต่ถ้าไม่มีใบกำกับภาษีมาแสดงต่อเจ้าพนักงาน จะนำภาษีซื้อที่จ่ายไปแล้ว ไปหักออกจากภาษีขายในการคำนวณภาษีไม่ได้ สำหรับใน EP ต่อไปนะคะ เราจะมาฟังกันต่อใน EP ที่ 2 กับหัวข้อที่ 4 เรื่อง การพิจารณาและการวิเคราะห์ใบกำกับภาษี แล้วพบกันใหม่ในคืนวันพุธเวลา 20 นาฬิกากับพอดแคสต์จากสถาบันKASMEสำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ